ชุดถุงลมลั่นๆสี่วาล์วคู่หลังครับมาดูวาล์วว่าลั่นแค่ไหน อันนี้จะเป็นแบบ step เอ่อลมแบบแค่ร้อยห้าสิบนะครับร้อยห้าสิบก็อันนี้กดขึ้นเนาะอ่ะกดลง อ่าอันนี้ฟ้าแม่ลงได้ประมาณนี้นะครับอันนี้อันนี้ขับได้นะฮะอันนี้ขับได้นะครับทรงนี้ขับได้เลยนะครับ ยังเหลืออยู่นิดหน่อยนะครับก็คือว่าขับได้แล้วก็ทรงก็ได้ครับอยากได้อะไรก็จัดให้หมดเลยนะครับอันนี้จะเป็นอัพเรื่องของขา billet ด้วยมาดูดูทรงซุ้มขา billet ดิ ก็บอกแล้วว่าเราขามันไม่เหมือนใครอยู่แล้วขา billet ฮะแล้วก็เรื่องของวาล์วอัปเกรดเป็นสี่วาล์วนะครับคันนี้เคยใส่ไปนานแล้วนะครับแล้วก็มันก็อัปเกรดเรื่องวาล์วเพิ่มเติมนะครับนี่นะฮะลักษณะมันจะได้ประมาณนี้อ่ะไหนออกมาดูซิความแรงตอนขึ้นมันเป็นยังไง ตอนขึ้นนะครับอันนี้ระบบสี่วาล์วขึ้นก็ประมาณนี้ นี่ประมาณนี้ฮะเสียงลั่นๆนะครับนี่ อื้อหือ เต้นได้เต้นได้เต้นได้ <laughs> นั่นแหละ อันนี้ก็คือว่าอัปเกรดเรื่องของรีโมทด้วยนะครับเป็นสี่ปุ่มเลยนะครับอ่ะใครสนใจนะครับแล้วว่าจะเป็นชุดถุงลมหรือว่าชุดถุงลมใครมีปัญหาเราก็ทำหมดนะครับไม่ต้องห่วงนะครับทำได้หมดเพราะว่าอะไรเรามีพร้อมบริการลูกค้าเสมอนะครับสามารถเข้ามาได้เลยนะครับถุงลมมีปัญหาตรงไหนยังไงก็มาได้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ